เชอปิงถามคำถามว่าถ้าเราทานไข่ลวกทุกวันเนี่ยจะส่งผลเสียกับร่างกายไหมต้องแยกก่อนนะครับถ้าคนที่ทานไข่ลวกมีไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงผมแนะนำให้ทานไข่ขาวเพียงอย่างเดียวเพื่อความสบายใจแต่ถ้าเราไม่ได้มีไขมันในเลือดสูงและก็ไม่ได้มีประวัติคนในครอบครัวเป็นไขมันในเลือดสูงด้วยสามารถทานไข่ลวกที่มีทั้งไข่แดงและไข่ขาวผสมกันได้อ่ะกลับมาตอบคำถามว่าถ้าทานไข่ลวกแล้วเราไม่ได้เป็นคอเลสเตอรอลในเลือดสูงด้วยนะแล้วเราทานไปเนี่ยวันละหนึ่งฟองจะดีหรือเสียอย่างไรนะครับดูข้อดีก่อนข้อดีคือในไข่ลวกเนี่ยมีวิตามินอยู่ถ้าเราเอาไข่ไปต้มหรือทอดด้วยความร้อนสูงวิตามินจะลดลงเยอะการทานไข่ลวกเลยได้วิตามินที่สูงกว่าข้อที่สองข้อดีของไข่ลวกคือตัวมันโดนความร้อนน้อยดังนั้นด้วยความที่ตัวมันโดนความร้อนน้อยเนี่ยมันเลยทำให้การทานไข่ลวกเนี่ยครับมันทานง่ายเราสามารถทานไข่ลวกแล้วกลืนลงท้องได้เนี่ยง่ายกว่าการทานไข่ต้มมีใครเคยเป็นไหมครับทานไข่ต้มแล้วติดคอดังนั้นไข่ลวกข้อดีคือมันรับประทานง่ายแล้วได้โปรตีนในปริมาณสูงเทียบเท่ากับไข่ต้มเลยเพียงแต่ว่าไข่ต้มจะกลืนยากหน่อยไข่ลวกเนี่ยจะกลืนง่ายกว่านะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาเราทานไข่เป็นประจำเนี่ยไข่จะมีโคลีนโคลีนจะช่วยบำรุงสมองและดวงตาแต่ส่วนใครก็ตามอยากได้โคลีนเหมือนในไข่เลยแต่ไม่อยากทานไข่เพราะว่ากลัวเรื่องคอเลสเตอรอลกลัวเรื่องนู่นเรื่องนี้นะครับสามารถทานเป็นนูวิทก็ได้โดยส่วนตัวผมทานนูวิทถ้าผมอยากได้โคลีนบำรุงสมองอยากได้ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ คล้ายๆกับในปลาทะเลนะครับอยากได้วิตามิน บี หนึ่ง ถึง สิบสอง แต่ไม่อยากทานไข่ผมทานเป็นนูวิทนูวิทวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดเนี่ยจะช่วยบำรุงสมองบำรุงดวงตาได้ลองไปดูได้ครับมันจะมีส่วนประกอบหลายๆอย่างที่ผมออกแบบมาเพื่อให้ตัวผมเองกินนะแล้วก็เพื่อนๆสามารถซื้อเหมือนผมได้นะครับมันจะช่วยบำรุงสมองดวงตาระบบประสาทและทำให้เราสบายใจมากขึ้นว่าเราได้ดูแลอวัยวะที่เราหวงแหนที่สุดนะครับใครอยากดูส่วนประกอบก็พิมพ์นูวิทแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยนะครับส่วนใครก็ตามชอบการตอบคำถามสั้นๆแบบนี้จบในสามนาทีนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ผมได้นะครับผมจะได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆแล้วก็ทำคลิปแบบนี้ให้กับเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้ารักทุกคนสวัสดีครับ